สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะผักสวนครัวนะครับ ที่ผมได้เบิกจากธนาคารเมล็ดพันธุ์มานะครับ อันนี้เป็นถั่วเล็บมือนางนะครับ ฝากเข้าโดยบ้านไร่คุณยายนะครับ อันนี้เป็นมะเขือนะครับ มะเขือคละพันธุ์ พมรรังสรรค์ขาวพิกุลม่วงมาลีนะครับ ขยายพันธุ์โดยแอดมินนิชานะครับ อันนี้เป็นถั่วไรเบอรี่นะครับ ขยายพันธุ์โดยแอดมินนิชาอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ ที่ขยายพันธุ์โดยพี่ต้อมชนาพรนะครับ ขอบคุณธนาคารเมล็ดพันธุ์และพี่ต้อมชนาพรมากๆนะครับ ที่ให้เมล็ดพันธุ์มาปลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปเพาะเมล็ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเพาะถั่วไรเบอรี่ก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเพาะอย่างละสามแก้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่ถั่วแก้วละสามเมล็ดนะครับ ถั่วนี่จะเพาะโดยตรงเลยก็ได้นะครับ หรือจะแช่น้ำให้เขาพองก่อนแล้วก็เอาไปบ่มในผ้าจนกว่ารากจะงอกก่อนก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะเพาะลง ลงในแก้วเพาะเลยนะครับ แล้วก็กบ ด้วยขุยมะพร้าวนะครับ ดินที่ใช้นี่เป็นดินกับผสมกับขี้วัวเก่านะครับ แล้วปิดด้วยขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือคละพันธุ์นะครับ อันนี้เมล็ดเขาเล็กนะครับ เดี๋ยวเพาะแค่แก้วเดียวก็พอนะครับ อันนี้มะเขือจะเพาะแค่แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอต้นเขางอกก็จะแยกอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นถั่วเล็บมือนางนะครับถั่วเล็บมือนางเดี๋ยวจะใส่ประมาณสักห้าเมล็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าเยอะก็จะแยกได้ทีหลังนะครับ สมัยก่อนที่ พ่อกับแม่ของผมปลูกนะครับ เขาก็จะทำ ตีหลุมเลยแล้วก็เอา เมล็ดไป หยอดในหลุมเลยก็ได้นะครับ ส่วนพวกมะเขือ ก็จะทำเป็นแปลงแล้วก็ หว่านเลยครับ เดี๋ยวพอต้นโตก็แยก ไปปลูกอีกทีนะครับ เดี๋ยวถั่วนี้จะใส่อีกหนึ่งแก้วนะครับ ส่วนพวก พวกกะหล่ำดอกพวกคะน้าก็ ทำเป็นแปลงเหมือนกันครับ แล้วก็หว่านเมล็ดเลย แล้วก็ถอนไป ลง แปลงปลูก อีกทีครับ อันนี้แถมครับ อย่างหว่านเอาเมล็ดลง หลุมหลุมเลยก็ สะดวกดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ขึ้นทุกเม็ดนะครับ เราก็ต้องซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุมไหน ตายหมดหรือเหลือ น้อยเกินไปนะครับ เราก็ต้องซ่อมนะครับ แต่ถ้าเพาะ แช่น้ำก่อนแล้วก็เอาไปบ่มจนรากงอกค่อยเอามาลง เราก็สามารถคะต้นที่สมบูรณ์ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ ของพี่ต้อมชฎาพรนะครับ อันนี้จะเพาะหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ จะเอาไปฝังในแปลงปลูกเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าหอยทากเยอะครับ หน้าฝนกลัวหอยทากจะกินนะครับ เลยเอามาเพาะลงในกระถางก่อนนะครับ ไม่พอแซมเลยนะครับ เหลือแค่นี้ครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กบเมล็ดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ รดน้ำนะครับ อันนี้ที่ใช้เป็นหัวฝักบัวแบบนี้นะครับ จะเป็นฝอยดีนะครับ เมล็ดจะได้ไม่กระจายนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองทำดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ผมเองก็ ปลูกมาได้ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ จะได้มีผักปลอดสารไว้กินนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ประหยัดได้หลายบาทเลยนะครับ หัดเพาะหัดปลูกครับ จะได้เป็น ยามวิกฤต เราต้องรอดนะครับ เราต้องรอดนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้ดูมะนาวแป้นชฎาพรนะครับ กิ่งยาวมากแล้วนะครับ เอ่อ ราก เริ่มเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะย้ายลงเข่งแล้วครับ เตรียมเข่งไว้แล้วนะครับ เข่ง ผสมดิน กับขี้วัวแล้วก็แกลบดำแล้วก็เป็นดิน เป็นดินที่ร่อน ถ่านนะครับ ดินผสมถ่านนะครับ เอามาผสมกัน หมักไว้ในเข่งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้รากเยอะกว่านี้อีกนิดนึง นะครับ รากออกก้นกระถาง ก้น ก้นแก้วแล้วนะครับ อันนี้รากยังน้อยครับ อันนี้รากก็ออกก้นแก้วแล้วนะครับ เริ่มเยอะแล้วนะครับต้นนี้ อันนี้ก็เริ่มยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เริ่ม ขาวๆ เดี๋ยวต้องรอให้รากเยอะกว่านี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับ ผิดถูกตรงไหนแนะนำด้วยนะครับ ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ หัดปลูกนะครับ มือใหม่หัดปลูก หัดเพาะนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ